วันนี้นะครับเราจะพามาลงดัน บัตรเงินกันก็คือดันนี้เลยนะครับใช้ DY 1 เม็ดพูดง่ายๆว่ารอบหนึ่งตกอยู่กับราคา DY เลยว่าเราเท่าไหร่ตอนนี้รอบหนึ่งตกประมาณ2,900,000นั่นเอง30 รอบบอกเลยว่า ใครจะเป็นเศรษฐีคนอื่นนะสิคนอื่นนะสิ บัตรเงิน30 รอบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงพามาลงดันบัตรเงินกันนะครับผมบอกเลยนะว่าบัตรเงินนะมันเป็นดันที่ ดูตรงนี้นะครับการลงตรงนี้มันได้ M level ด้วยค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับไอเทมที่ได้มันได้ขั้น Arcadium ซึ่ง Arcadium เนี่ยถ้าเวลาเราได้มานะครับเวลาเราได้พวกฟาทันหรือว่าพวกแอมเอิมอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปขายได้ชิ้นละประมาณ3 ล้านเลยนะครับผมสำหรับ Arcadium แบบพวกคีแอมเนี่ยประมาณไหนพูดง่ายว่าถ้าเรา drop ของคีของแอมเป็นขั้นม่วงเป็นฟาทันหรือว่าอัลโซเจสไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีม่วงเนี่ยเราจะได้ค่าดันทันทีนะครับผมและนอกจากนั้นแล้วนะครับเรา พวก RW3 PW5 เนี่ยจริงๆผมว่าลงแม่งเถอะดันไหนไม่ต้องดูหรอกมันก็ drop ประมาณนี้แต่แม่งไม่ drop หรอกไม่ drop หรอกเอาจริงหูดิฟ7นะครับเวียมพาย8แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมไม่อยากจะพูดหรอกมันไม่ได้หรอก เอาจริง มันไม่ได้หรอกแต่ก็คาดหวังไหมคาดหวังแต่สิ่งที่สำคัญสำหรับดันนี้มีอยู่2อย่างที่เขาลุ้นกันคือ1นะครับจะเป็น DY Purification Score กับ Essence Rune HP 2นั่นเองครับแต่ Rune HP 2ตอนนี้ราคาเริ่มถูกแล้วนะครับผม Rune HP 2ตอนนี้เริ่มถูกแล้ว Rune HP นะครับผมขั้น2นี่ 55M ไม่ใช่ราคาถูกกว่า Rune ไอราคาถูกกว่า DY Purification Score กูคิดว่า100กว่า M ไอ้บ้าเอ้ย นะครับ rune มันจะราคาประมาณ 55M ซึ่งกะโหลกกะลาและ drop ยากชิบหาย นี่ไอที่ drop ง่ายกว่าก็คืออันนี้เคยมีบางคนบอกว่าลงแบบ30 รอบได้พูดง่ายๆว่าถ้าลง30 รอบนะครับต้นทุนเราอยู่ประมาณ <coughs> เกือบ 90M พูดง่ายว่าถ้าเราขอแค่30 รอบ drop อันเนี้ยอันเดียวแทบจะคืนทุนคือง่ายๆว่าวันนั้นอ่ะไม่ได้ขาดทุนแน่นอนนะครับแต่เราไม่ได้หวังให้อันเดียวเราหวังสัก3อันไป ขอสัก3อันไป นะครับผม Combat Power 600,000 ดันเนี้ยไม่ได้โหดมากก็สามารถลงได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าตัวไม่ค่อยโหดมาลงกันได้จริงๆดันเนี้ยลงได้จริงๆ แล้วเราก็ลงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดันบัตรเงินทั้งหมด 30 รอบเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยเราขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับ เราได้หินขาวมาค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะ8 8 2 16 8 3 24 25 เม็ดนะครับฟอนต์คอขาวประมาณสัก 6 เม็ดนะครับ แต่เราได้อันนี้ DY Purification Score 2 อันและ Fade Blue Jewel ถามว่าดวงดีไหมผมใช้คำว่าดวงโคตรดี ผมว่าใน 10 รอบเฉลี่ย 10 รอบ drop ของดี 1 รอบนี่ผมมองว่าดวงโคตรดีเลยก็ว่าได้นะสรุปแล้วเราวันนี้เราพกดวงมานั่นเองปะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ขออนุญาตคิดชิ้นละ 3M นะครับของย่อยนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นนะครับเราได้มา 30M ครับบวกกับ Fade อันนี้ 40M ครับบวกอีก40 ครับ แล้วก็บวกกับครับผม DY Purification Score ครับผม DY Purification Score 2 อันครับ 146M ครับผม บวกกับครับ 216 แล้วเฮ้ยแล้วก็บวกกับหินขาวที่เราได้มาครับ บวกกับ 20.75 ครับ บวกกับครับ อันนี้ครับ บวกอีก 1.9 ครับ เท่ากับครับ 238M ครับ อ่ะ2ล้าน9นะครับผมรอบหนึ่งนะ เรา2ล้าน9 10 2.9 คูณ 30 เท่ากับ 87 ครับ ลบกับ 87 ครับ เท่ากับว่านะครับเราได้กำไรมาทั้งหมด 151.65M ถ้าเราลงแบบลุยแบบลุยปั๊บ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 ไม่ต้องสนใจเลยนะ 30 รอบผมใช้เวลาประมาณตีไปรอบเวอร์เลย ปกติผมใช้รอบหนึ่ง1นาที 30 วิแต่ตีไปเวอร์รอบละ2นาทีแล้วกัน ประมาณตกประมาณ 50-60 นาทีต่อรอบ ผมได้กำไรมาทั้งหมด 151.6M มาตบมือ คือดันแบบนี้มันเป็นดันที่ค่อนข้างที่จะต้องพึ่งดวงหน่อยหนึ่งกับตอนนี้ราคา DY Purification Score เนี่ยราคามันสูงนะครับ เราเลยลงได้ ใครที่จะมาลงนะ ผมแนะนำให้ลองเช็คราคาไอใบ DY นี้ก่อนนะ เพราะว่าไอเนี่ยคือจุดหลักที่เราจะได้กำไรจากมันนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้เลยสักอันนะครับ กับของย่อยประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าเจ๊ง เจ๊งพูดง่ายๆว่าเราจะต้องได้สักอันหนึ่งอะถึงจะกำไรนะครับ ต่อให้ผมว่าดวงจะดีขนาดไหนของย่อยเราก็ไม่ได้แบบเยอะกว่านี้สักเท่าไหร่นักนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องได้อันนี้นั่นเอง แต่ถ้าใครที่อยากได้ลงอยากวัดดวงอยากรู้สึกว่าดวงวันนี้ตัวเองดี หรือว่าไปทำบุญกับแม่และเด็กหรือโคโยตี้มานะครับผมแล้วอยากรู้สึกว่าเราดวงดีมากวันนี้ หรือว่าสบายตัวอยากจะฟาร์มก็ลองลงได้นี่ผมได้วันนี้เห็นเปล่าได้วันนี้มาทั้งหมดนะครับ นี่เลย 151.65M ชิเคบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผม เยอะมากนะ1ชั่วโมงประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แต่วันนี้ผมดวงดีอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมใครที่อยากฟาร์มแล้ว เบื่อผมว่าฟาร์มเวลาเราฟาร์มอะไรดันพวกนี้นะเราอย่าไปคิดว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนเราคิดว่าฟาร์มแก้เบื่อจากดันที่เราฟาร์มมาแล้วดีกว่านะครับเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆเกมอะอย่าไปคิดเยอะนะครับผมประมาณนี้แต่ผมฟาร์มวันนี้สนุกนะก็ตื่นเต้นดีก็ฟาร์มแบบรู้สึกชิลๆเพลินๆไปนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมไปแล้ว กับพอดีและตีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้พอดีนะครับผมอย่าลืมดูแลคนข้างๆบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เรียบร้อย